เมื่อวันก่อนเก่งจังเพิ่งได้ไปเดินตะลุยกินตามบูธต่างๆที่งานนี้มาจ้า กับงาน ARTBOX METROPOLIS ที่บรรทัดทองจุฬาซอย 5 ซึ่งภายในงานก็มีบูธจากร้านดังต่างๆมาให้เลือกชิมเลือกช็อปกันมากกว่า 100 ร้านเลยทีเดียวและสำหรับเราผู้เป็นสายกินก็ต้องเน้นรีวิวของกินอยู่แล้ว เริ่มกันที่ร้านหอมมัตตบะ ร้านโรตีมัตตบะรูปแบบใหม่ ทานง่ายไส้แน่น มีให้เลือกทานทั้งแบบไส้คาวและไส้หวานเลยล่ะ ก่อนใส่ซองเขาจะทาเคลือบด้วยอาจาดเยลลี่อีกที ตอนที่เราไปมาเราเลือกทานเป็นไส้ signature ของทางร้านอย่างมัตตบะไส้เนื้อ ตัวแป้งโรตีกรุบกรอบดี ส่วนตัวไส้ก็อร่อยเข้ากันสุดๆ มาต่อกันที่ร้านกุ้งแช่น้ำปลา by คุณแบงค์ ที่นี่เขามีทั้งหอยนางรมซีฟู้ด แซลมอนแซ่บ และที่ขาดไม่ได้ กุ้งแช่น้ำปลาของโปรดเราเอง ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและหอมเจียวแบบจุกๆ จัดหนักจัดเต็ม เนื้อกุ้งคือกรอบเด้งสุด และที่ดีต่อใจอีกอย่างคือ เขาลอกเปลือกออกให้หมดเลย love มากมาย จากนั้นเราก็แวะมาดื่มช็อกโกแลตปั่นกันที่ร้าน Headshot Cafe ซึ่งที่นี่ก็มีเมนูช็อกโกแลตให้เลือกดื่มหลายเมนูด้วยกัน เราเลือกสั่งเป็นตัว signature Headshot แบบปั่น ที่ทางร้านได้เลือกใช้ตัวช็อกโกแลต 70% มา blend เข้าด้วยกัน รสชาติคือเข้มข้นมากสายช็อกโกแลต lover ต้องมาลองกันนะ ร้านต่อไปเอาใจสายเนื้อกันบ้างกับร้านต่อเนื้อย่าง ที่นี่จะเน้นเมนูเนื้อเสียบไม้ มีทั้งเนื้อโคขุน เนื้อหมูรวมถึงไส้ย่าง แล้วนำไปหมักกับซอสรสต่างๆ อยากทานแบบไหนก็เลยทางร้านเอาไปปิ้งย่างบนเตากันได้เลยจ้า อร่อยเลิศ มากันร้านนี้ โอโหทาโกยากิ ขนมครกสไตล์ญี่ปุ่นลูกกลมๆ ที่มาพร้อมกับสามไส้ทั้งปลาหมึก แซลมอนและชีส ราดซอสทาโกยากิ มายองเนส และโรยด้วยคัตสึโอบุชิกับสาหร่าย ตัวทาโกยากิเขากรอบนอกนุ่มใน อุ่นกำลังดีสำหรับเรารสชาติคือผ่านเลยล่ะ ต่อกันที่ร้านนี้ยกทะเล ซึ่งจะมีทั้งเมนูไข่หมึกทอด และหมึกสายน้ำจิ้มรสเด็ด เราเลือกสั่งเป็นหมึกสายไซส์เล็กสุด เขาก็จะเอาไปลวกให้สุกเราราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆ เนื้อหมึกกรุบกำลังดี ไม่เหนียวเกินไปสามผ่านไปเลยจ้า เอาล่ะ ไปร้านต่อไปกันโลด
โมจิย่างไหมคะไม้ละ25ฟรีหนึ่งค่ะ
และนี่ก็คือร้านคาวาอิโมจิ โมจิย่างจากตลาดปลาบางแสน เราเลือกสั่งเป็นชุดโมจิย่าง 5 ไม้ฟรี 1 ไม้ ราดนมข้นหวาน ช็อกโกแลต พร้อมท็อปปิ้งโอริโอและถั่วป่น เนื้อโมจิเขานุ่มหนึบ หวานกำลังดี ถูกใจเรามาก มาต่อกันที่ร้านตั๋วโก มาจากภาษาจีนฮกเกี้ยนที่แปลว่า พี่ชายคนโต ที่นี่จะเน้นเครื่องดื่มรสชาติเข้มข้น โดยเฉพาะเมนูโกโก้และชาไทย เราเลือกสั่งเป็นเมนูโกโก้มิ้นท์ที่เขาจะราดโกโก้เข้มข้นเอาไว้ด้านบนสุดเลย สีสันคือสดใสมาก ก่อนดื่มก็อย่าลืมคนให้เข้ากันด้วยนะ จะได้รสชาติหอมหวานเย็นสดชื่นกำลังดีเลย ใครสายเปรี้ยวเราแนะนำร้านนี้มากันเลมอนเนดที่นี่เขาจะเน้นเมนูเครื่องดื่มเกี่ยวกับน้ำเลมอน โดยเขาจะทำการคั้นน้ำเลมอนกันแบบสดๆใหม่ๆตลอดเลย ซึ่งวันที่เรามาเราเลือกสั่งเป็นเมนูโซดาเลมอนเนดหนึ่งในเมนูขายดีของทางร้าน รสชาติคือเปรี้ยวซ่าสะใจเราสุดๆ ก่อนกลับบ้าน เราแวะทานไอติมกันที่ร้านไนเฟอร์เจลาโต้เป็นร้านเจลาโต้โฮมเมดสัญชาติแคนาดา ที่มีให้เลือกทานหลายรสชาติ ซึ่งก่อนเลือกเราก็สามารถขอชิมรสชาติต่างๆที่มีอยู่ก่อนได้นะ เราเลือกทานสองรสชาติ เป็นรสช็อกโกแลตกล้วย และรสคอมบูชา ประดับด้านบนด้วยฟองดอนรูปใบเมเปิ้ล ส่วนตัวเราชอบรสคอมบูชามากเลยล่ะ ทานแล้วรู้สึก fresh สุดๆไปเลย โดนใจเรามาก นอกจากนี้ก็ยังได้ชมการแสดงสดจากวงเฟลโลเฟลโลเจ้าของเพลงดาวหางฮันเล่
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อย่าลืมแต่เราได้พบเธอจนวันสุดท้าย
และยังมีบูธจำหน่ายเครื่องดื่มแอลจากท้องที่ต่างๆ รวมถึงร้านแฟชั่น เครื่องประดับ และของแฮนด์เมดต่างๆ อีกมากมาย ใครที่ยังไม่ได้มาก็ยังพอมีเวลาอยู่นะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ยังไงก็แวะไปกันได้ที่งาน ARTBOX METROPOLIS ตรงจุฬาซอย 5 จ้า